สวัสดีค่ะ มาพบกับบูมเน็ตอาสา และ Podcast dtac เน็ตอาสาออนไลน์ วันนี้บูมขอนำเรื่อง 7 วิธีการทำงานให้สำเร็จมาพูดคุยกันค่ะ อยากทราบแล้วใช่ไหมคะ มาติดตามเรื่องราวดีๆจากพวกเรา dtac เน็ตอาสากันเลยค่ะ ในการทำงานไม่ว่าจะเป็นหน้าที่ไหน แผนกไหน ตำแหน่งไหนก็ตาม คนที่ทำงานแล้วประสบความสำเร็จไม่ได้มีอะไรพิเศษกว่าคนอื่น แต่อาศัยว่าเป็นคนที่ใฝ่หาความรู้ และขยันสร้างความชำนาญ สร้างทักษะใหม่ๆให้ตัวเอง ก็สามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ และในวันนี้พวกเราทีมงาน dtac เน็ตอาสา มีวิธีการทำงานให้สำเร็จ 7 วิธีมาฝากทุกๆท่านกันค่ะ 1. กำหนดเป้าหมายความสำเร็จในแบบของคุณ ความสำเร็จไม่ได้จะต้องเป็นไปตามสิ่งที่คนอื่นคิดเสมอไป ความสำเร็จของคุณ คุณควรเป็นผู้กำหนดเป้าหมายและเส้นทางการเดินทางของคุณเอง เพื่อที่คุณจะสามารถบรรลุความสำเร็จของคุณได้ เพราะว่าเป้าหมายเป็นสิ่งสำคัญ หากคุณมีเป้าหมายที่มั่นคงก่อนแล้ว ไม่ว่าจะหลงทางหรือจะต้องใช้เส้นทางอ้อมไกลแค่ไหน คุณก็ยังรู้ได้ว่าสิ่งที่คุณต้องการจริงๆนั้นคืออะไร และเดินทางไปสู่ความสำเร็จต่อไปได้นั่นเอง 2. อยากประสบความสำเร็จตามความตั้งใจจะต้องทำอะไรบ้าง ในแต่ละวันคนเราจะมีงานต่างๆเข้ามาให้ได้ปวดหัวกันเป็นประจำ บางครั้งสมองเราก็เรียบเรียงไม่ถูก คิดนู่นคิดนี่ อยากทำโน่นอยากทำนี่อยู่ตลอดเวลา กลายเป็นสเปะสปะ ไม่มีระเบียบ ในที่สุดก็ไม่มีอะไรสำเร็จลุล่วงได้สักอย่าง ดังนั้นขอแนะนำวิธีง่ายๆ ที่ใช้ได้ผลกว่าที่คิด ไม่ว่าคุณจะเป็นคนทำงานระดับไหนก็ตาม นั่นก็คือการเขียนรายการสิ่งที่ต้องทำรายวัน ตามลำดับความสำคัญของสิ่งที่ต้องทำให้สำเร็จ แนะนำให้จดรายการสิ่งที่ต้องทำนี้ก่อนนอน หรือไม่ก็ทำเป็นอย่างแรกในตอนเช้า ไม่ว่าจะเป็นเรื่องเล็กหรือเรื่องใหญ่แค่ไหนก็ตาม แล้วจัดลำดับความสำคัญว่าคุณจะต้องทำอะไรก่อนให้เสร็จในวันนี้บ้าง และอะไรสำคัญกว่าอะไรเป็นต้น 3. เวลาทำงานคิดอะไรออกให้รีบจด เป็นกันบ้างหรือไม่ บางครั้งบางทีที่ความคิดดีๆโผล่มาผิดเวล่ำเวลา ไม่ว่าจะเป็นตอนอาบน้ำ ตอนขับรถ ก่อนนอน หรือแม้กระทั่งตอนนั่งทานข้าวกลางวัน หากไม่รีบจดไว้ ดีไม่ดีอาจจะลืมเอาได้ บางครั้งเป็นเรื่องสำคัญสำหรับการทำงาน บางครั้งบางอย่างอาจจะเป็นไอเดียหรือวิธีการพรีเซนต์งานให้ลูกค้า พอเมื่อลืมแล้วจะเรียกความทรงจำนั้นกลับคืนมาก็ลำบาก ดังนั้นอีกหนึ่งวิธีง่ายๆ คือการพกสมุดจดเล็กๆติดตัวเอาไว้ หรือในปัจจุบันอาจจะใช้แอปพลิเคชันในโทรศัพท์มือถือ จดบันทึกหรืออัดเสียงเอาไว้ก่อน เพื่อให้เราได้มีความคิดที่ดีเหล่านั้นมาใช้พัฒนาตัวเองในการทำงาน เพื่อให้ก้าวเข้าไปสู่ความสำเร็จในอีกขั้นหนึ่ง 4. มีความอดทนและขยันหมั่นเพียรในการทำงาน การมีความอดทนอดกลั้น เพียรพยายามในการทำงาน เป็นพลังที่จะส่งเสริมให้เราไปสู่ความสำเร็จ การอดทนต่อพฤติกรรมคำพูด อดทนต่อความเครียด ความเหนื่อยในการทำงาน อดทนต่อสถานการณ์ที่เลวร้าย รู้จักปรับตัว และคิดหาทางแก้ไขปัญหา จะสามารถทำให้เราเผชิญกับปัญหาต่างๆ และประสบความสำเร็จในที่สุด 5. ไม่หยุดเรียนรู้พัฒนาตนเอง คนที่จะสามารถประสบความสำเร็จในหน้าที่การงานได้ จะต้องมีการพัฒนาตนเองอยู่เสมอ ไม่มีการหยุดนิ่ง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของบุคลิกการวางตัว การแต่งกาย พฤติกรรม วิธีการทำงาน ความเข้าใจในการทำงาน ในหน้าที่ของตนเอง วิธีการทำงานที่มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้นนั้น อาจจะต้องรวมถึงการประเมินความสามารถของตนเอง เพื่อปรับเปลี่ยนวิธีการทำงาน อะไรที่เราควรเรียนรู้เพิ่มเติม ก็ควรจะต้องค้นคว้าหาเวลาเรียนรู้เพิ่ม เพื่อเป็นการพัฒนาตนเองให้มีประสิทธิภาพมากยิ่งขึ้น 6. การสร้าง network ที่ดีในวงการ สมัยนี้การสร้าง network เป็นสิ่งที่ขาดไม่ได้ในทางธุรกิจ เพราะการมีความสัมพันธ์ที่ดีในทางธุรกิจ อาจเป็นสิ่งที่ช่วยให้ธุรกิจ หรือโครงการของเราเดินหน้าไปต่อได้ หรือประสบความสำเร็จได้นั่นเอง ไม่ว่าจะเมื่อไหร่ก็ตาม ไม่มีใครสามารถเก่งอยู่คนเดียว แล้วนำพาทีมให้ประสบความสำเร็จได้ แต่เราจะต้องทำงานอย่างมีประสิทธิภาพ มีทีมงานที่ทำงานร่วมกันได้อย่างดี แต่ละคนในทีมรู้งาน รู้หน้าที่ และรู้ความรับผิดชอบของตนเอง และมีการสื่อสารกันอยู่ตลอดเวลา รวมถึงการมีสื่อสัมพันธ์กับธุรกิจอื่นๆที่ดี สามารถทำให้เราประสบความสำเร็จได้รวดเร็วยิ่งขึ้น 7. ทำสิ่งดีๆ ไม่ต้องบอกให้คนอื่นรับรู้ก็ได้ สื่อต่างๆ มักสร้าง image ที่ว่าคนที่ประสบความสำเร็จ หรือคนดีทำดีแล้วจะตกเป็นข่าว แต่จริงๆ แล้วสิ่งดีๆ ที่เกิดขึ้นมาทุกวันนี้ เกิดจากการปิดทองหลังพระของใครหลายๆ คน ทำไปไม่มีใครรู้ แต่จริงๆ แล้วเป็นเรื่องที่ดี บางครั้งลองทำสิ่งดีๆ วันละนิดวันละหน่อย โดยไม่ต้องหวังผลอะไรตอบแทน ทำทุกวันไม่ต้องบอกใคร แต่พอเราเห็นคนอื่นมีความสุข ได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่เราทำไว้นั้น นั่นจะทำให้หัวใจของเราพองโตได้มากเลยทีเดียว แล้วจะทำให้คุณมีความสุข สนุกกับสิ่งที่ตัวเองทำ และมีแรงผลักดันในการทำงาน เพื่อให้ผลลัพธ์ออกมาดีที่สุด ทำให้เราประสบความสำเร็จได้ในที่สุด สุดท้ายนี้การสื่อสารอย่างมีประสิทธิภาพเป็นสิ่งสำคัญ ไม่ว่าจะสื่อสารภายในองค์กร ระหว่างแผนก ระหว่างองค์กรกับลูกค้า และระหว่างองค์กรกับองค์กร ต่างก็มีความสำคัญอย่างมาก ดังนั้นการพัฒนาการติดต่อสื่อสารกับผู้อื่น เพื่อให้คุณสามารถถ่ายทอดแนวความคิดต่างๆได้อย่างถูกต้อง จึงเป็นเรื่องสำคัญ ยิ่งหากเราจะประสบความสำเร็จในชีวิตและหน้าที่การงานด้วยแล้ว การสื่อสารนั้นถือเป็นสิ่งที่เราจะต้องนึกถึงและคำนึงถึงเป็นสิ่งแรก สำหรับการติดตามในครั้งต่อไป ทีมงาน dtac เน็ตอาสา จะมีผลงานอะไรดีๆมาฝากบ้างนั้น สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage netarsa by dtac netarsa Social Activity netarsa netarsa ออนไลน์ และช่องทาง YouTube netarsa Official เพื่อติดตามผลงานดีๆจากพวกเราทีมงาน dtac เน็ตอาสา สำหรับวันนี้บูมต้องขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณและสวัสดีค่ะ